สัปดาห์ที่ 37 หน่วยการเรียนรู้ เรียนรู้วัฒนธรรม ชั้นอนุบาล 2/4
สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ คุณครูชื่อนางสาวเจนจิราขุนทองค่ะ ชื่อเล่นครูเอื้อมนะคะ ครูประจำชั้นอนุบาล 2/4 โรงเรียนอนุบาลทับมาสังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเราเจอกันในสัปดาห์ที่ 37 นะคะเด็กๆ หน่วยการเรียนรู้เรื่องเรียนรู้วัฒนธรรมค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างนะคะ ตามเพื่อนมาเลยค่ะ เรื่องแรกคือศาสนาและวันสำคัญนะคะ ประเทศในกลุ่มอาเซียน มีทั้งความเหมือนและความแตกต่างด้านศาสนา วันสำคัญและวิถีชีวิต การดำเนินชีวิตนะคะ จึงจำเป็นต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขค่ะ ศาสนาที่บุคคลในประเทศสมาชิกอาเซียน นับถือมากที่สุด ได้แก่ ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลามค่ะ
วันสำคัญทางศาสนาพุทธ ได้แก่ วันเข้าพรรษา วันมาฆบูชา วันสำคัญของศาสนาคริสต์ ได้แก่ วันคริสต์มาส วันสำคัญของศาสนาอิสลาม ได้แก่ วันฮารีรายอ ชุดแต่งกายประจำชาติ ประเทศไทย ผู้ชายใส่เสื้อพระราชทาน ผู้หญิงใส่ชุดไทยจักรี ประเทศเวียดนาม อ่าวหญ่าย มีลักษณะคล้ายชุดกี่เพ้าของจีน ประเทศลาว ผู้หญิงลาวจะนุ่งผ้าซิ่นและใส่เสื้อแขนยาวทรงกระบอก สำหรับผู้ชายมักแต่งกายแบบสากล หรือนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อชั้นนอก กระดุม7เม็ด คล้ายเสื้อพระราชทานของไทย ประเทศอินโดนีเซีย ชุดเกบายา เป็นชุดประจำชาติของประเทศอินโดนีเซีย สำหรับผู้หญิง ผู้ชายมักจะสวมใส่เสื้อแบบบาติก และนุ่งกางเกงขายาว และนุ่งโสร่ง ประเทศเมียนมา ชุดลองยี เป็นชุดแต่งกายประจำชาติของประเทศเมียนมา โดยมีการออกแบบในรูปทรงกระบอก ประเทศบรูไน ผู้ชายเรียกว่า บาจูมลายู ผู้หญิงเรียกว่า บาจูกุรัง ประเทศฟิลิปปินส์ ชุดของผู้ชาย บารองตากาล็อก ชุดของผู้หญิงเรียกว่า บารินตาวัก ประเทศสิงคโปร์ ชุดเกบายา ตัวเสื้อจะมีสีสันสดใส ปักฉลุเป็นลายลูกไม้ ประเทศมาเลเซีย สำหรับชุดของผู้ชาย บาจูมลายู สำหรับชุดของผู้หญิง เรียกว่า บาจูกุรุง ประเทศกัมพูชา ซัมปอต เป็นเครื่องแต่งกายประจำชาติของประเทศกัมพูชาสำหรับชุดผู้หญิง ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับผ้านุ่งของประเทศลาวและไทย อาหารประจำชาติ ต้มยำกุ้ง ประเทศไทย หลาบเผ็ด ประเทศเมียนมา นาสิเลอมัก ประเทศมาเลเซีย กาโดกาโด ประเทศอินโดนีเซีย สลัดหลวงพระบาง ประเทศลาว อะม็อก ประเทศกัมพูชา ปอเปี๊ยะเวียดนาม ประเทศเวียดนาม ลักซา ประเทศสิงคโปร์ อโดโบ ประเทศฟิลิปปินส์ อัมบูยัต ประเทศบรูไน ภาษาประจำชาติ คำทักทายประเทศไทย สวัสดี ประเทศเวียดนาม ซินจ่าว ประเทศลาว สบายดี ประเทศอินโดนีเซีย ซาลามัตเซียง ประเทศพม่า มิงกะลาบา ประเทศบรูไน สลามัตดาตัง ประเทศฟิลิปปินส์ กุมุตตา ประเทศสิงคโปร์ นีห่าว ประเทศมาเลเซีย สลามัตดาตัง ประเทศกัมพูชา ซัวสเด การละเล่นและประเพณีประจำชาติ วันสงกรานต์ ประเทศไทย ปอยส่างลอง ประเทศเมียนมา นาสิเลอมัก ประเทศมาเลเซีย วายังกุลิต ประเทศอินโดนีเซีย ตักบาตรข้าวเหนียว ประเทศลาว ระบำอัปสรา ประเทศกัมพูชา เทศกาลเต็ด ประเทศเวียดนาม นาสิเลอมัก ประเทศสิงคโปร์ อาติอาติหวน ประเทศฟิลิปปินส์ อาลุตยูวาดินดัง ประเทศบรูไน
ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็ได้รู้จักกับวัฒนธรรมของประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ เราจำเป็นต้องรู้จักวัฒนธรรมของประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ เพื่อเราจะได้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ